ป๊อดหนึ่ง สอง นับไม่ถ้วนป๊อด นี่ โอ้โห สวยน่ากินมากทุกเอาที่รัก ตัด
Oben oder unten?
ฮะ
Einmal Dings oder?
อย่า ตัดนะคะที่รัก โอ้ย น่ากินจังเลย คนน่ะ โอ้ย ป๊าดแซ่กรูด อากาศเย็นมาแล้วค่ะทุกคนดู ใส่เสื้อกันหนาวแล้วโอ้ย รีบเก็บผักกัน แต่ตอนนี้จะพาไปเก็บ นี่ เดี๋ยวจะเก็บเก็บเก็บแล้วก็เอาไปแพ็คแช่แข็งไว้นะคะ พวกนู่นก็เหมือนกัน แต่ตอนนี้จะพาไปเก็บนู่น ฟักแม้วอยู่นู่น สวัสดีค่ะ ร้อนอยู่ ให้ชื่นใจไม่กี่เดือน อากาศเย็นมาอีกแล้วทุกคน คืนนี้น่าจะลดลง แล้วก็คืน คืนของวันพรุ่งนี้ก็จะประมาณหกองศา <laughs> ขอให้แบบกลับมาร้อนได้ไหม ป่ะเราจะไปเก็บฟักแม้วกันค่ะทุกคน ดูดกมากๆเลยทุกคนไปดูฟักแม้วงามๆของคุณหญิง ดกหลาย ใครอยากได้ฟักแม้วค่ะ ปีนี้จะขายขายฟักแม้ว ผู้ใดอยากกินแถมผักอีตู่ให้นำ อุ้ยงามมะเขือเทศ เดี๋ยวมาเก็บอีกนู่นตกต้นอยู่นั่น โอ้ยทุกคน กะเพราก็งามงามงาม ดูเงยมาฟักแม้ว <laughs> เรียงกันตกต้น ทุกคนดู โอ้โห อะไรนี่ยังกับหลอดไฟหน้าบ้าน หลอดไฟนีออน ผักบุ้งก็งาม งามจังเลย นู่น ต้นเคก็งาม งามจังเลย ป๊อดหนึ่ง สอง นับไม่ถ้วนป๊อดสาม คือผลมันสวยสวยทุกคนจ้ะ นู่นน่ะ บุกป่าฝ่าดง โอ้เป็นร้อยๆนู่นน่ะนู่นน่ะ ข้างในพุ่นน่ะว้ายเต็มอยู่ อ๋อ ทับต้นกล้วยฉันแล้ว โอ้ย โอ้โห <laughs> หลอดไฟอะไรเนี่ย โอ้โห ฟักแม้ว เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้มก่อน ต้นต้นเยอะ <laughs> ฟักแม้วตาหักวะค่ะ เก็บกันเถอะทุกคน โอ้ย ลูกกำลังแบบนั่นเลย ไป เดี๋ยว บังกล้อง นี่ โอ้โห สวยน่ากินมากทุกคนจ้า ไหน ตัดเลยตัดเลยชับจับจับสวยไหม
Zwei.
ไหนคะ <laughs> ไหนอีกโอ้ยสวยเวกดาเดี๋ยวโมเมนต์คอมไปอึ๊บดีอีชุบนี่โอ้
Hm.
เออชื่นจังค่ะโอ้ยฉัน ดูเอามาดูฟลึกเร็วอีกมักฟิล์มเอาที่รัก
So.
ตัด
Oben oder unten?
ฮะ
An der Dings oder?
อย่า
Ich weiß ja nicht sehen.
ช่วยเมียทำมาหากินหน่อย <laughs> ไปตัดนะคะที่รัก โอ้ยน่ากินจังเลย คน น่ะ
Ja, hey.
โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ชื่นโกรธลูกงามมากเลยทุกคน น่ากิน แต่น่ากินกว่าฟักแม้วก็สามีฉัน จุบจักบาทกันนะ เป็นตาหัก <laughs> โอ้โห ที่รักป้าสุฟอยตรึน อืมดงฟักแมวทุกคนเอ้ย เห็นไหมคะน่ะ เห็นฝรั่ง อันนี้ อันนี้ฝรั่ง อันนี้ฟักแมว เอ๊ะป้าดแซกรูด จะเอ๋ โอ้
Nee.
จะเอ๋ โอ้โหเยอะเลยทุกคนดูที่รักดีเอานี่ชวนโกลสเนี่ย เนี่ย โอ้ดังก็เชิญเนี่ย
Hol doch Bock hier. Hm? Gut, oder?
Ja, schön.
Oder willst du
Schön.
gucken?
นี่เออเออ ตัดเลยค่ะเฮ้ย น่ารักมากเลย คน ฝรั่งอะน่ารัก กินไหมคะ มีผู้ช่วยนะวันนี้นะมีผู้ช่วยมาช่วยเก็บตาฮักตาฮักจ้างแล้วสิบบาท โอ้โห โอ้โห ค่ะ
Nicht groß genug. Ne?
น้อยอ่ะ เออ เอ็กเอส
Tut mir leid.
นู่นน่ะ von anderen Seite จะเอ ตรงนี้จะเอหน่อยอ่ะ โอ้ย ตัดใบอีกก่อน <laughs> ที่เหลียวก็เห็นแล้ว โอ้ย กิน
Hier, die hier.
ตัดแล้ว ตัดไป นี่ก็ใหญ่นะ อันนี้ไม่ถึงนะดา
Die auch. Hier.
อย่าอย่าโอ้หัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย น่ารัก โอ้หัวเหลี่ยม เอ้นี่เออเออ good good เออสู้ขอบคุณค่ะ
Ja.
เดี๋ยวจริงเนี่ยเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวโอ้ยฟักแม้วงามๆจ้า หน่วยละบาทหน่วยละบาท ว้า มด
So eine Ameise.
มดมาจากไหนนี่ โอ้ย มด มดมากิน ว้าย งามแท้ คุณ
Kann auch sein, ne?
ไหน โอ้
Die hier?
<laughs> ฮะ วิเชียนนอก
Ein bisschen noch?
จ้ะ เอาไว้ก่อนจ้ะ พัดยอดฟักแมวไหม
Ah.
<laughs> ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วย แล้วค่ะ มาละ
Ne,
ได้แล้วเออ
Sieht zu groß aus, aber geht noch.
เกตเกต
Aber ist zu früh noch.
เกตชัดกูด
Ein bisschen hat's auch noch was dran, ne?
แถมผักอีตูให้เลยจ้า นี่ ผักอีตูงามๆ เอาไปอ่อมใส่ฟักแม้ว ใส่ไก่ โอ้ย แซ่บ จ้าเอ ตะไคร้ก็มีนะคะ โอ้บ่มีหม่องย่างแล้ว โอ้ย จ้าเอ ที่รักจ้า ตาหักแต่
Ist ja nur stehen.
ตะไคร้ก็งามทุก โอ้ย ขอบคุณค่ะ แล้วจ้า รับกี่ลูกดีจ้า ดกขนาดนี้ ฟักแม้วค่ะทุกคนงามงามดู โอ้โห ลูกบักใหญ่ อืม ผู้ช่วยของเรากำลัง กำลังถอนหญ้า